สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะทำอะไรดี มีโปรแกรมนะคะ จะกินก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ได้อุดหนุนแอดอนุวัฒน์นะคะสามถุงร้อยนะคะ นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กนะคะ ก็จะมีเส้นหมี่เส้นเล็กสามถุงร้อยนะคะ ก็อร่อยมากนะคะ ลูกๆหลานๆก็เวลากลับจากโรงเรียนหิวๆหรือว่าอ่านหนังสือดึกๆนะคะ นี่ยัง
อ่อมยอด
อ่า โอเค
พร้าว
ยอดมะพร้าวโปรแกรมแถม ซื้อมาจากไหนเนี่ย
ไปไปจองคิวก็เลยซื้อมาจากแต่ร้านอันข้างโรงพยาบาล
อ่า
จองคิวฟัน
โอเค ขอบใจมาก ลูกสะใภ้นะคะ ก็ว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวก็ได้อาหารแล้วนะคะ เช้านี้ เป็นอ่อมยอดมะพร้าวนะคะ เอฟ ซี เคยกินไหมคะ ยอดมะพร้าวใส่เห็ดนะคะ มาจากซื้อมาจากโรงพยาบาล นะคะ ไปจองคิวทำฟัน ให้พ่อเขามั้งนะคะ ก็ เลยได้อาหารมาให้ย่าก็ดีนะคะ มีลูกสะใภ้ คนโตนี่แหละคอยดูแลก็เป็นกำลังใจให้ กับคนแก่นะคะที่อยู่บ้าน มาพูดถึงก๋วยเตี๋ยวเรือต่อนะคะ ถ้าเราเพิ่ม ต้มน้ำร้อนๆนะคะ แล้วก็เอาเส้นลงไปลวกก่อนนะคะ พอเส้น ลวกสัก ประมาณ เจ็ดแปด นาทีนะคะ ก็เอาลงมา ถ้าเราใช้แบบกดน้ำร้อนจากกระติกน้ำร้อนใส่มันยังเส้นแข็งอยู่นะคะ ต้องเอาขึ้น ตั้งเตาแก๊สนะคะ แล้วก็เอาลงมา เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องปรุงต่างๆ น้ำไม่ต้องเยอะนะคะ เดี๋ยวรสชาติมันจะเสียนะคะ ก็ เอาน้ำพอดีกะว่าน้ำได้ถ้วยหนึ่งนี่แหละนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ เครื่องปรุงต่างๆ ก็ลืมขั้นตอนไปนะคะ ตอนเอาขึ้นตั้งไฟนะก็จะใส่ยอดผักบุ้งเพิ่มเติมหรือว่า ผักผักอื่นๆที่เราชอบนะคะ ผักกาดขาวผักบุ้งนะคะ แต่ถ้าเป็นพวก ผักสลัดนะคะ ที่เราปลูกไว้ข้างบ้านนี้ก็ เอามากินเป็นผักเคียงก็ได้นะคะ ไม่ต้องเอาใส่ลงไปในน้ำร้อนนะคะ ก็เอามากัดกินตอนเรา กินแต่ละคำของก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็จะอร่อยนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากแนะนำนะคะ เพื่อ ยุคยุคที่เราไม่ค่อยมีเวลาไปตลาดหรือไม่ชอบไปตลาดเท่าไหร่นะคะ พวก เราก็ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่ว่ามันโควิดมันซาจริงหรือเปล่าก็ยัง ต้องกักอาหารไว้ที่บ้านนะคะ ก็อยากแนะนำนะคะ เมนูก๋วยเตี๋ยวเรือ กึ่งสำเร็จรูปเลอรสนะคะ นี่ของ สั่งกับ แอดอนุวัฒน์นะคะ ช่องอนุวัฒน์ ของนา ลุงนะคะ ที่โคกน้องนาลุงเขาก็จะมีมา ให้พวกเราได้อุดหนุนนะคะ ก็ถือว่า สนับสนุนกันไปนะคะ แล้วก็อันนึงก็ยังได้ กิน สั่ง มิกออยนะคะ มาทานด้วยนะคะ มิกออย อันนี้ก็ต้องกินนะคะ เพราะว่าเราก็แก่แล้วเนาะ แล้วก็ กาแฟนะคะ กาแฟของนี่เพิ่งเพิ่งกินกาแฟไปเสร็จนะคะนี่กาแฟของมาจากนาลุงพลนะคะ อันนี้ก็สนับสนุนนะคะ แล้วก็ถือว่าถ้าเรา ถ้าเราสนับสนุนสินค้าก็เหมือนกับเราได้ ช่วยสร้างองค์พญานาคนะคะ ซึ่ง จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวของเรานะคะ ที่ อยู่ คู่กับ จำปาดงของเรานะคะ ซึ่งเป็น เขาเรียกว่าโบราณวัตถุนะคะ ให้กับลูกหลานสืบ